บนโซเชียลมีการแชร์สารพัดอาหารห้ามกินตอนท้องว่าง ทั้งห้ามดื่มนม เพราะจะทำให้ท้องอืด ห้ามดื่มกาแฟ เพราะจะทำให้กรดหลั่งเยอะ และห้ามกินลิ้นจี่ตอนท้องว่างเด็ดขาด เพราะอันตรายอาจถึงตายได้ เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า อาหารที่ห้ามกินตอนหิวมีจริงหรือ
ไม่จริงค่ะกระเพาะอาหารจะมีเยื่อเมือกเคลือบไว้อยู่ คนที่ปกติทั่วไปเวลาทานอาหารอะไรเข้าไปก็จะไม่มีผลนะคะ
น้ำตาลและขนมหวาน เขาบอกว่าจะไปรวมกับโปรตีนกระทบระบบหมุนเวียนเลือด
อันนี้ไม่จริงนะคะ
กินนมตอนท้องว่างทำให้ท้องอืด
กลุ่มที่กินนมแล้วไม่มีอาการใดๆนะคะ ก็อาจจะกินตอนท้องว่างก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ในคนที่กินนมเข้าไปแล้วบางทีก็ท้องเสียบ้าง หรือไม่เป็นอะไรบ้าง แนะนำให้กินพร้อมมื้ออาหารน่าจะปลอดภัยกว่า
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อนะครับ อาหารที่แชร์กันอย่างขนมหวานไม่ได้มีข้อห้ามว่าห้ามกินตอนหิวแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามอาหารอย่างกระเทียมหรือนม ผู้ที่กระเพาะระคายเคืองได้ง่าย ต้องกินอย่างระมัดระวังนะครับ อันดับที่ สี่ สิบสอง อาหารห้ามกินตอนท้องว่างจริงหรือ
โดยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ถึงกับห้ามนะครับ ผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวครับ พวกนี้มีความเป็นกรด ถ้าเราทานตอนท้องว่าง โดยเฉพาะคนที่มีโรคกระเพาะอยู่เดิมเนี่ยอาจจะระคายเคืองได้
แอลกอฮอล์เขาบอกหากดื่มตอนท้องว่างจะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอาจรุนแรงถึงเสียชีวิต
แอลกอฮอล์เนี่ยถ้าไม่ได้มีอาหารที่เรารับประทานไปก่อน ก็จะดูดซึมอย่างรวดเร็ว ก็แอลกอฮอล์เองก็จะไปกดการแปลงแป้งเป็นน้ำตาลในร่างกายเป็นอันตรายได้จริงครับ เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ควรที่จะดื่มตอนท้องว่าง
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนแชร์ต่อได้แต่ต้องอธิบายเพิ่มนะครับว่าตอนท้องว่างสิ่งที่ต้องระวังและไม่ควรกินด้วยเด็ดขาดคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนอาหารอย่างผลไม้รสชาติเปรี้ยวกินแล้วอาจเสาะท้องแต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายจนถึงห้ามกินนะครับ อันดับที่ สาม กินลิ้นจี่ตอนท้องว่างทำให้ตายได้จริงหรือ
ข่าวนี้มีที่มาจากข่าวในประเทศอินเดียหลังเด็กนับร้อยคนเสียชีวิตปริศนา พบว่าการกินลิ้นจี่นั้นมีส่วนเกี่ยวข้อง
อันนี้มีงานวิจัยจริงๆ แต่อย่างไรก็ตามไม่น่าจะเกิดในบริบทของประเทศไทย สิ่งแวดล้อมมันต่างกัน
ตั้งแต่ตัวเด็กก็ยากจนบางทีก็ข้ามมื้อเย็นแต่กินลิ้นจี่แทนและลิ้นจี่นั้นก็เก็บจากต้นในสวน
ไม่รู้ทานเม็ดลงไปด้วยหรือเปล่า
เมล็ดลิ้นจี่นั้นมีสารที่ชื่อว่าไฮโปไกลซิน เอ
ก็จะไปหยุดยับยั้งการทำงานของการสลายน้ำตาลกลูโคส ร่างกายก็ไม่สามารถที่จะได้น้ำตาลกลูโคสไปเลี้ยงสมองต่อมาก็คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ชักในที่สุดก็ตายด้วยสาเหตุนี้
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อนะครับ คนปกติที่ร่างกายไม่ได้ขาดสารอาหาร สามารถกินลิ้นจี่ได้ ไม่ว่าจะกินตอนช่วงไหนๆก็ตาม และก็ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นลิ้นจี่ที่สุกสะอาดก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ อันดับที่สอง ไม่ควรดื่มนมตอนท้องว่างจริงหรือ
มีบางส่วนที่จริงสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร แล้วก็เป็นผู้ที่มีปัญหาน้ำย่อยน้ำตาลในนมหรือน้ำตาลแลคโตสไม่เพียงพอ แต่ว่าถ้าในบุคคลสุขภาพดีทั่วๆไปสามารถดื่มนมตอนท้องว่างได้ค่ะ
เขาบอกว่าน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองก็ไม่ควรดื่มตอนท้องว่างด้วยเหตุผลเดียวกัน
ต้องแล้วแต่คนเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าในนมถั่วเหลืองหรือว่าน้ำเต้าหู้เองก็จะมีคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้ คาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้ตัวนี้ก็จะทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือว่าเกิดแก๊สในกระเพาะได้เหมือนกัน เนื่องจากตัวคาร์โบไฮเดรตที่ไม่สามารถย่อยได้เหล่านี้สามารถจะถูกใช้โดยเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้เกิดการสร้างเป็นแก๊สในทางเดินอาหารของเราได้
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนแต่ก็ยังไม่ควรแชร์ต่อนะครับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินอาหารหรือผู้ที่มีปัญหาน้ำย่อยน้ำตาลในนมไม่ควรดื่มนมตอนท้องว่างแต่ถ้าเป็นคนที่มีสุขภาพทั่วไปสามารถดื่มได้ไม่เป็นอันตรายครับและอันดับที่หนึ่งไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่างจริงหรือ
จริงค่ะ เวลาเราท้องว่างเนี่ย โดยปกติกระเพาะเราจะมีการหลั่งกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งกรดตัวนี้จะทำให้สภาวะของกระเพาะอาหารเป็นกรด การที่กระเพาะอาหารเป็นกรดก็จะไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ต่างๆ ที่อยู่ในกระเพาะอาหาร ตัวกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนอยู่ในกาแฟจะไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งกรดเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยเวลาเรากินตอนท้องว่างกรดก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ
กรดนี้เป็นอันตรายไหมครับ
กรดไฮโดรคลอริกเนี่ยหน้าที่ของมันคือทำให้สภาวะแวดล้อมของในกระเพาะอาหารเป็นกรด แต่ว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อกระเพาะอาหาร เนื่องจากว่าปกติแล้วกระเพาะอาหารของเราจะมีการสร้างเมือกออกมา เพื่อทำการเคลือบผิวกระเพาะให้กรดไม่ทำการกัดกระเพาะของเรา แต่เมื่อร่างกายของเราเนี่ยมีการสร้างกรดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหาร เนื่องจากว่ามีความเป็นกรดมากเกินไป
แสดงว่าดื่มกาแฟตอนท้องว่างไม่ดีต่อกระเพาะจริงๆเหรอครับ
ใช่ก็คือเป็นการเพิ่มกรดมากขึ้นนะคะ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้นะครับโดยปกติแล้วกระเพาะอาหารจะมีการหลั่งกรดไฮโดรคลอริกเวลาท้องว่างการดื่มกาแฟที่มีกาเฟอีนช่วยกระตุ้นการหลั่งกรดออกมาเช่นกันก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายจากอาการกรดเกินในกระเพาะได้ครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์